ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็เตือนการขัดขวางการลงคะแนนผิดกฎหมายเลือกตั้งมีโทษจำคุก โดยหากมีการขัดขวางหรือว่าปิดล้อมหน่วยการลงคะแนนแม้แต่หน่วยเดียว ก็แสดงว่านายสุเทพหมดความสามารถในการควบคุมฝูงชนแล้วค่ะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ได้กล่าวปราศัยบนเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยระบุให้มวลชนเครือข่ายกปปส.ชุมนุมอย่างสงบสันติ ไม่ใช้ความรุนแรง และไม่ไปดำเนินการขัดขวางต่อการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็หวังว่าทางเครือข่ายม็อบประชาธิปัตย์จะเชื่อฟังตามที่นายสุเทพได้ปราศัยและได้ดำเนินการขัดขวางการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย แต่หากมีการชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็จะแสดงให้เห็นว่านายสุเทพไม่สามารถควบคุมมวลชนของตัวเองได้ อย่างเช่นการเดินทางไปชุมนุมขัดขวางจนเกิดความรุนแรง มีผู้บาดเจ็บล้มตาย ช่วงการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมา ดังนั้นจึงอยากจะเตือนไปยังเครือข่ายม็อบประชาธิปัตย์ระมัดระวังต่อการดำเนินการต่างๆ ไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมาย เพราะหากมีการทำผิดกฎหมายแล้ว ก็จะต้องรับผิดชอบด้วยการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เคารพศรัทธาและเชื่อมั่น ในน้ำยาน้ำมนต์คำประกาศของนายสุเทพท่านต้องคัดค้าน แต่ไม่ไปขัดขวางนะครับเพราะนายสุเทพเขาประกาศเช่นนั้น ก่อนจะกระทำการขัดขวางใดๆหรือคัดค้านใดๆที่สุ่มเสี่ยงต่อเข้าข่ายต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้ง ท่านพร้อมจะรับผิดชอบหรือไม่ เพราะสุเทพทำสำเร็จได้รัฐาธิปัตย์ แต่ถ้าท่านขัดขวางสำเร็จครับ พรุ่งนี้มีคนไปเลือกตั้งจำนวนมากพร้อม จะถ่ายคลิปท่าน พร้อมจะถ่ายภาพท่าน และพร้อมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่าน ท่านพร้อมจะรับการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไม่
ด้านนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยระบุนะคะว่าหากผู้ชุมนุมและเครือข่ายกปปส.ดำเนินการขัดขวางการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะมีความผิดเข้าข่ายในมาตรา 76 ซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถไปใช้สิทธิ์ได้หรือขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปณที่เลือกตั้งหรือเข้าไปณที่ลงคะแนนเลือกตั้งหรือมิให้ไปถึงณที่ดังกล่าวภายในเวลาที่กำหนดที่จะลงคะแนนเลือกตั้งได้ซึ่งหากมีการกระทำความผิดจะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนด 5 ปีค่ะ